เก็บได้ยินว่าได้รางวัลอะไรเก็บขยะ
เก็บขวดให้
อ่าเก็บขวดแล้วเธอได้เท่าไหร่คะได้ได้ได้รางวัลอะไรตอนเช้านี่เขาแจกกัน
ครูยลดา ได้รางวัลหนูเล็งกระเป๋าดินสอสีม่วงไว้นานแล้ว
แล้วได้ตามใจไหม
ได้ไหม ได้
เหรออ๋อเธอเก็บเยอะไหม
หนูเอาไปใส่สลาม
ฮะ
หนูเอาไปใส่สลาม
สวัสดีครับ อ๋อตกลงเธอได้รางวัลจริงๆเหรอครูดีใจด้วยนะเก็บขยะทั้งเทอมแล้วได้กล่องดินสอหนึ่งกล่องเหรอสีม่วงเหรอวันหลังวันหลังเอามาอวดหน่อยนะว่าเป็นไงนะโอเคนะโอเค
จริง ใช่
อ๋อ
ต้นหอมก็มี
ไหนดูซิดูซิไหนดีใจด้วยนะเอาเปิดซิเปิดซิเปิดซิค่ะเปิดซิ
ต้นหอมก็มีกระเป๋าค่ะ สลาม
เอ
สลาม
อเก็บขยะทั้งทั้งเทอมอันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ อ๋อดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยได้ทั้งสามคนเลย
ชมพูไม่โดนเรียกชื่อเลย
หนูไม่ได้เอามาหนูไม่ได้เอา
เอาแล้วชมพูได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เอ
ไม่ได้แต่เอาแทนเพื่อนค่ะเพราะเพื่อน
อนี่เห็นไหมรางวัลแห่งความดีเนาะ
นางนางฟ้าก็โดนเรียกชื่อ
เก็บขยะ เก็บขวดเก็บขวด